ครับผมพอกันอีกแล้วตามลูกอีสานพระทิน อยู่เกาหลีคือเก่าครับ คลิปนี้อยู่ของครัวฟ้าไม่แนวกินครับ เมนูพิสดารเมนูพิสดารแต่ก็บ่พิสดารไปได้ดอก เมนูนั้นก็คือเชนเชนหนังเค็มครับหนังเค็ม เดี๋ยวสิผมผมสิเอ็ดจังไดให้ปันกินเด้อ เดี๋ยวหาเบิ่งผมสิเอ็ดได้ปันกิน ผมบ่ได้จี้เด้ นี่ผมสิทอดครับ เคยบอเคยบอทอดหนังเค็มนะ เดี๋ยวข้างน้ำมันมันห่อนก่อนเคยบอนี่หนังเค็มหรือว่าหนังวัวตากแห้งหนังควายตากแห้งครับ ตั้งหม้อน้ำมันให้ร้อน แล้วก็เอาลงไปทอด <laughs> เคยบอที่เจ้าเคยบอเคยบอเคยสแต็กบอ เมนูพิสดารครับเมนูพิสดาร เดี๋ยวเสียได้กินมันจะเป็นแต่กินบ่ โอ้ขนมันคือหลายแต่วะ ทอดไป มีทอดไปด้วย รอติดตามนะครับมันจะเป็นแต่กินบ่ <laughs> ทุกเจ้าเคยจะแตกบ่ทุกเจ้านะเออ เดี๋ยวรอมันสุกครับ เคยบอเคยบอเจ้าว่ามันจะเป็นแต่กินบ่ ทอดหนังเค็ม <laughs> ทอดหนังเค็ม หอมมันหอมขนาด เดี๋ยวดูผลงานรอดูผลงานครับสิคือบ่คนให้ตัวนี้ เดี๋ยวดูผลงานครับ น่าจะได้แล้วไม่ต้องดูครับ คือเจ้าว่ามันจะเป็นตะกินบ่ เอ๊ะ เจ้าว่ามันจะเป็นตะกินบ่ อืมตกระบาด มันบ่เป็นตะกินเด้นี่ มันต้องเป็นตะกินละวะ เรื่องเจ้าว่ามันจะเป็นตะกินบ่ หำแปดครับระวังนะหำแปดนะครับ หำแปดหำแปด โอ้ยเต้นแล้ว เต้นแสน ขอว่ามันเป็นตะกินอยู่นะ อเดชาเด็ด เอาซักดู ใส่นี่ครับ มันบุสุก โอ้ย ตัวนี้น่าจะได้ครับคิ้วขนาดคิ้วกรุบเลย น่าจะได้ตัวนี้ ตัวนี้เสียบตัวนี้เป็นเสียบตัวนี้ อืม เสียงอาจุมาให้ขนาดละมือเนี่ย อืม น่าจะได้นะครับ ซีนโบงามคือจีเหรอวะ มาอีกแล้ว เดี๋ยวชิมก่อน อืมใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้เลยทีเดียวครับ ใช้ได้เลยครับใช้ได้ เมนูพิสดาร เมนูหากินยากเกาหลี นะครับเดี๋ยวผมเอ็ดเจียวจ้ำก่อน เอ็ดเจียวจ้ำเจียวพริกนี่แหละจ้ำ เจียวพริกผงปลาแดกนี่แหละ กินกับนี่ครับพญามันจักเป็ก ดอง โชมไอ้ก็เจ้าอยู่โรงงานครับ แบบนึงเอ็ดเจียวกันนะครับเอ็ดเจียวกัน เฮ็ดเคี่ยวกินกับ หนังเค็ม กับข้าวเหนียวร้อนๆแบบนึงเด้อ นี่กินคู่กันนี่ครับแซ่บแซ่บเดี๋ยวผมจะให้รูปแป๊บนึงเด้อ กินคู่กันครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมคนเจียวกันแป๊บนึง คู่กันกับข้าวเหนียวร้อนๆยาสมุนไพรไอ้ ยาดองสมุนไพรไอ้ เดี๋ยวดองไว้ จะเป็ก เข้ากันครับขนาดไอ้ด่าเอ้ย ผมจะมารีวิวให้กินเบิ่งเบิ่ง เมนูที่หากินยากที่สุดในเกาหลีครับ จักเป็กคนเขาแซ่บไหม นี่ครับ ก็กินข้าวแซ่บครับจักเป็ก เดี๋ยวเราซื้อมากินกัน คำก่อน อืมพยายามมันพยายามมันพยายามมัน ครับ ครับบอกเลยครับ เดี๋ยวคนเจียวกันไม่เข้ากัน คักๆ ต่อครับ ต้องอย่างมากมายครับ สองอย่างนี่พอ เอาอยู่ไหม ต้องอย่างมากมายครับ อืม กับจำเจียว ต้องอย่างมากมายครับ ครับครับครับบอกเลยครับ แซ่บอย่าบอกใครเลย เบิ่งเนี่ย ค่อยกิน หนัง สองดอด เขาจนสิหมดติ๊บแล้วเขาเครื่องติ๊บ คักคักอีหลีกับแจ่วปลาแดก บักพริกผงเนี่ยเอ็ดง่ายๆครับ มันยุ่งยากมันคักน้ำตัวนี้แล้ว มันก็แซ่บเนาะ แนวพาแซ่บเลย ใส่เขาหลายๆมันนัวอยู่แล้ว คัก หนังหน่อยเดียว เขาเป็นปั้น สุดยอดเลย อืมครับ ครับครับครับ เขาจะบอกให้เลย ครับพี่น้อง อืม ครับไอ้น้องเอ้ย มันข้างตัวนี้แล้ว ตัวแซ่บนี่แล้ว ข้างตัวนี้แล้ว หนังหน่อยเดียวตอนเดียว เขาปั้นใหญ่ๆครับ มันก็คือจีนะครับ แต่มันที่นุ่มกว่า เพราะว่ามันนุ่มกว่าจีไฟ ข้างในมันที่นุ่ม มันบกแข็งคือจีไฟ แต่มันสิบหอม ที่ทานไฟ อย่างเดียวแหละ แต่มันนุ่ม มันบ่แข็งเกินไป ข้าวจี พอไอ้หลายรอบแล้ว ผมก็ได้ถ่ายคลิป เพื่อคนบ่มีไฟครับ บ่มีเตาไฟ ทอดเอาเลย ง่ายดี พอแล้วครับ แคบ แล้วอย่างมากมายแล้วกินบ้านเขา มันก็เลยหากินยากครับ อันนี้ก็แม่ส่งมาให้ ลองสามตอนนี่แหละ อันที่จริงมันส่งไม่ได้ จะได้บุญจะส่งมาให้ได้ อืม ครับเออ เดี๋ยวจะไอ้จอน น้ำเหลืองๆนี่ถ้าขนาดได้นี่ จังหน่อยก่อนจังหน่อยก่อนอีกจังหน่อยก่อน รู้เรื่องเลย ลองเอ็ดกินเบิ้งครับ สูตรผมสูตรผม สูตรไอ้เสียงเพี้ยว เบิ้งคลิปเสียงเพี้ยวมึงสักคน ต้องทอดเอาไหม บ้าวะลองเบิ้งนะวะ คือข้าวเหนียวฮ้อนๆเข้ากัน เข้ากันจะตาย อ่า ต้องให้กินเบิ้งนะครับ แซ่บ สำหรับคลิปนี้เอาไว้จำกันนี้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้า กินข้าวกันแซ่บๆลองอีกมึงเด้อ เมื่อเรากดติดตามให้นะครับ บ๊ายบายเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไปมึง บายครับ